สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด นาตาลีเคลียร์เรื่องเครื่องบินเจ็ทส่วนตัว ย้ำไม่ใช่สายเปย์เลี้ยงผู้ชาย เรียกว่าเห็นจนชินตาไปแล้วค่ะสำหรับชีวิตดีๆของคู่นาตาลี เจียรวนนท์กับฟลุค เกริกพล ที่ปีปีหนึ่งคู่นี้บินไปสวีทต่างประเทศกันบ่อยมาก และล่าสุดก็เป็นทริปที่นาตาลีและฟลุคบินไปสิงคโปร์ด้วยกัน แต่ไม่วายมีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้น ทั้งเรื่องเครื่องบินเจ็ตและความรวยของนาตาลี ล่าสุดนาตาลีก็ออกมาโพสต์แก้ข่าว เรื่องเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่นั่งว่าไม่ได้เป็นของเธอ และไม่ใช่ของตระกูลเจียรวนนท์ รวมถึงหลายคนที่คิดว่านาตาลีเป็นผู้หญิงสายเปย์ด้วย ว่าไม่จริง ทุกวันนี้นาตาลีใช้เงินที่หามาได้จากการทำงาน เพราะนาตาลีไม่ได้ให้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนที่หลายคนคิด ขอแก้ข่าวค่ะ เครื่องบิน private jet ลำนี้ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวของลี และไม่ใช่เครื่องบินของตระกูลลีด้วยค่ะ ทริปนี้พี่ฟลุคไปคุยงาน ลีตามไปเป็นเพื่อน แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงเก็บเอาไว้ดูปกติ เหมือนเวลาเราเดินทางทุกครั้ง อีกเรื่องคือหลายคนอาจเข้าใจผิดอยู่ ไม่มีใครเกาะใครนะคะ ไปกันใหญ่แล้ว พ่อลีไม่ให้เงินสุรุ่ยสุร่ายและลีก็ไม่ได้ขอ ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เป็นเงินที่ลีทำงานหามาเองทั้งนั้นค่ะ ไม่ได้เป็นสายเปย์เลี้ยงผู้ชายแน่นอน ชายเขามีเงินอยู่แล้ว เขาหาเงินเก่งค่ะ และอีกข่าวที่เห็นกันอยู่ในหลายๆเว็บ ที่ว่าเปิดบ้านลีนั้นไม่ใช่บ้านลีนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่นึกถึงกันที่เขียนถึงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ